ค่ายปีกนกเอาใจสาวกครั้งใหญ่ เปิดตัวผ่านช่องทางออนไลน์ กับสุดยอดบิ๊กไบค์สายลุยระดับตำนาน All New Africa Twin ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล แม้จะอยู่ในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดไปทั่วโลกก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด เมื่อ เอ พี Honda ซึ่งนำโดยมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหาร ได้ทำการเปิดตัวสุดยอดรถแอดเวนเจอร์รุ่นใหม่แห่งยุค All New Honda Africa Twin ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล ตัวลุยสายพันธุ์ใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์ ที่สร้างความฮือฮาให้กับสาวกของค่ายได้เป็นอย่างดี โดยมิสเตอร์ชิเกโตะได้เปิดเผยว่าภายใต้คอนเซปต์ Honda Big Bike Excites the World นั้น ทาง Honda มุ่งมั่นนำเสนอประสบการณ์ระดับโลกอันท้าทาย และระทึกใจให้กับลูกค้าชาวไทย ผ่านรถบิ๊กไบค์หลากหลายรูปแบบตามรสนิยมหรือความชื่นชอบของแต่ละคน และครั้งนี้ Honda ก็พร้อมที่จะส่งมอบอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในสไตล์แรลลี่ด้วยการเปิดตัว All New Honda Africa Twin ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล เป็นครั้งแรกในเมืองไทย หลังจากที่รถรุ่นนี้ได้รับการแนะนำสู่ตลาดโลกเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วที่ประเทศอิตาลี และได้พบกระแสตอบรับที่ล้นหลาม วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของสุดยอดรถแอดเวนเจอร์ระดับตำนาน ที่เคยคว้าแชมป์ดาก้าแรลลี่ สี่ ปีซ้อน จนถูกยกให้เป็นตัวจริงในสายแอดเวนเจอร์ ได้รับการยอมรับจากนักบิดสายลุยทั่วโลกกว่า สาม ทศวรรษ ด้วยดีไซน์อันโดดเด่นและสุดยอดสมรรถนะที่พร้อมบุกตะลุยได้ในทุกเส้นทาง โดยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาจากแนวคิด Man and Machine คือคนและรถต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จึงปรับทั้งรูปโฉมและสมรรถนะ เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สนุกกับความเป็นแอดเวนเจอร์ได้อย่างเต็มรูปแบบ All New Honda Africa Twin ซี อาร์ เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล นี้ถอดรหัส ดี เอ็น เอ จากตำนานแชมป์ดาก้าแรลลี่ เจ้าของฉายา ราชันแห่งทะเลทราย พัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ True Adventure กับการรวมที่สุดแห่งนวัตกรรมของการออกแบบ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย เพื่อคนที่รักการขับขี่ทัวริงโดยเฉพาะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะเหนือระดับจากขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัจฉริยะ ดี ซี ที มาพร้อมฟังก์ชันปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมด พร้อมโช้คอัพหน้าหลังไฟฟ้า มั่นใจด้วย Cornering Light ปรับแสงอัตโนมัติ และ Cornering เอ บี เอส เพิ่มประสิทธิภาพเมื่อเข้าโค้ง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสี่จุดแปด ลิตร ทุกองค์ประกอบสามารถรองรับการขับขี่ผจญภัยทั้งแบบ On-road และ Off-road ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมวางจำหน่ายแล้วที่ศูนย์บริการ Honda Big Wing ทั้ง ยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ มีให้เลือกทั้งรุ่นมาตรฐานที่มาพร้อมสีแดง Grand Prix Red และสีดำ Matte Ballistic Black Metallic ราคาแนะนำ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Adventure Sport สีขาว Tricolor Pearl Grey White ราคาแนะนำ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ซื้อภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ รับข้อเสนอพิเศษราคาเพียง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น